สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่องครูติดเกมกับกิจกรรมวิจัยผลึกในวันที่ 4 นะครับ เรียกได้ว่าผ่านกันมาเกินครึ่งทางแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ วันนี้จะมีรายละเอียดกิจกรรมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ และเช่นเคยวิดีโอของเราก็จะมี Timestamp แปะไว้ให้ ถ้าหากสนใจ part ไหนก็สามารถ skip ไปดู part นั้นได้ตามสะดวกเลยนะครับ มาดูกันที่รายละเอียดของผลึกส่องแสงในวันนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับผลึกส่องแสงในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาแปลกแหวกแนวกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับผลึกแรกนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครเนี่ยทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ แล้วก็จะมี cooldown 1 ครั้งในทุกๆ 3 วินาที ผลึกส่องแสงอันที่ 2 จะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครสูญเสียพลังชีวิตนะครับ cooldown 1 ครั้งในทุกๆ 3 วินาทีเช่นเดียวกัน และผลึกส่องแสงอันสุดท้ายนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครกดใช้ skill ธาตุ ส่วนผลึกรับแสงนะครับ อันแรกเนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงสุด 40 60 และ 70% ตามลำดับ อันที่ 2 จะเพิ่ม buff โบนัสพลังโจมตีซึ่งตัวเลขจะแปลกหน่อยนะครับ และสุดท้ายจะเพิ่ม buff โบนัสความเสียหายน้ำ 40 60 และ 70% ตามลำดับครับ สำหรับรายละเอียดใน dungeon วันนี้เนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยคือ skill ธาตุและธาตุไม้ตายของตัวละครจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% ของพลังชีวิตณขณะนั้นของตัวละคร และจะมีกระแสพลังผิดปกติเมื่อตัวละครใช้ skill ธาตุหรือกดท่าไม้ตาย จะติดสถานะ Bloodletting Curse ก็จะคล้ายๆกับสถานะกัดกร่อน จะทำให้พลังชีวิตลดลงเท่ากับ 0.25% บวก 25 ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครนั้นๆ ถ้าตัวละครยืนอยู่ในสนามเรื่อยๆ เอฟเฟกต์นี้จะทำให้ตัวละครตายได้ แต่ตัวละครอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในสนาม จะมีการลดลงของเลือดไม่ต่ำกว่า 15% ครับ รู้เลยนะครับว่าวันนี้ใครจะเป็นนางเอกของ dungeon นี้ ต่อมามาดูในส่วนของตัวละครทดลองนะครับ ตัวแรกจะเป็นโรซาเรีย อาวุธที่ถือจะเป็น Dragon Spine Spear Artifact จะเป็นเซต4 Bloodstain กลุ่มดาว 0 พรสวรรค์ 888 ต่อมาจะเป็นเคย่าอาวุธที่ถือนะครับ ก็จะเป็น f e l o n i u s Sword Artifact จะเป็นเซตสีน้ำแข็ง ตัวที่ 3 นะครับ คาซึฮะ อาวุธที่ถือจะแปลกหน่อย จะเป็นตัวของ Sacrificial Sword Artifact เป็นเซต4ลม แล้วก็สุดท้ายน้องแมงกะพรุนคีติดลบของเรา โคคุมินะครับ อาวุธจะเป็น Prototype Amber Artifact จะเป็นเซต4หอยนะครับ Ocean Hu Clam การจัดทีมในวันนี้ผมอาจจะพูดยาวหน่อยเพื่อให้ทุกคนเล่นได้สบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับตัวละครทดลองผมจะแยกออกเป็น 2 ฝั่งนะ ครึ่งบนผมจะให้โคคุมิอยู่กับโรซาเลีย ส่วนครึ่งล่างผมจะให้เคยะกับตัวของคาซึฮะเนี่ยยืนอยู่เป็นตัวหลักนะครับ ส่วนตัวที่จะเอามาเสริมตี้บนเนี่ยผมจะให้เป็นตัวของซูโครสแล้วก็ฟิชซูโครสเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกระจายธาตุไม่ได้ทำหน้าที่เป็น driver นะครับ ส่วนฟิชเนี่ยเอามาทำนำไฟฟ้าเพื่อให้การระเบิดของฟองสบู่ในเซตหอยเนี่ยมันแรงขึ้น เพราะว่า monster เนี่ยจะติดสถานะแช่แข็งอยู่ได้ตลอดเวลานะครับทำให้ตัว damage จากฟองสบู่เนี่ยมันแรงขึ้น ก็เลยใส่ตัวละครเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยไม่มีอะไรมากผมจะใส่ซิงฉิวแล้วก็บาบาร่าเข้ามาซิงฉิวทำหน้าที่เป็น damage เสริมแล้วก็ตัวแปรน้ำเพิ่มเติม ส่วนบาบาร่ามากด E แล้วก็กด ulti เป็นครั้งคราวเพื่อ heal เพื่อนนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะวนไปกดตัวของเคย่าแล้วก็คาซึฮะเป็นหลักเพื่อทำการกระจายธาตุสร้าง damage กับศัตรูในห้องล่างครับ สำหรับการจัด buff ของผมเนี่ยใน 2 ทีมจะจัดเหมือนกันนะครับ โดยที่ผมจะเน้นไปที่ buff ของพลังโจมตี แล้วก็ buff ของโบนัสความเสียหายน้ำ โดยกลไกของผมนะครับ ถ้าหากว่าตัวละครฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย ก็จะทำให้ได้โบนัสความเสียหายน้ำเพิ่มขึ้น ส่วนถ้าตัวละครสูญเสียพลังชีวิต และถ้าตัวละครกด skill ธาตุเนี่ย ก็จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ 53.5% พลังชีวิตผมไม่ได้เลือกใช้เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้เอฟเฟกต์ขนาดนั้น แต่จริงๆ ห้องล่างที่เป็นตัวของเคยาเนี่ยครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เอา buff โบนัสความเสียหายน้ำก็ได้ แต่อาจจะเอา buff ตัวพลังชีวิตมาแทน เพราะว่าพลังชีวิตมันก็จะส่งผลต่อความเสียหายของ skill ธาตุแล้วก็ธาตุไม้ตายด้วยนะครับ เพราะว่าตัวของ driver หลักของเราห้องล่างเนี่ยมันไม่ใช่ธาตุน้ำเนาะแต่อันนี้ผมเลือกไปเพราะว่าน่าจะมึนนะครับ น่าจะดึกเกินไป แล้วก็ไม่ได้กังวลเรื่อง damage อะไรขนาดนั้น คือคิดว่าพอก็เลยใช้ buff เหมือนกันทั้งสองห้องเองเพื่อนๆไปปรับตามความเหมาะสมเอาเนาะ เทคนิคในห้องบนนะครับเริ่มมาให้โคโคมิโซราโนอิโกยก่อนกด E นะครับตามด้วยตัวของโรซาเลียกด ulti แล้วก็ให้ซูโครสกด skill ulti นะครับเพื่อรวบมอนแล้วก็กด E 2-3 ครั้งหลังจากนั้นกด skill E ของฟิชและตามด้วยโคโคมิกด ulti ครับ เมื่อ ulti ของโคโคมิหมดก็กด E แล้วก็วน combo คล้ายเดิมนะครับก็ให้โรซาเลียกด ulti ซูโครสกด Q รวบกด E กด E เท่าที่มี ฟิชเสกนกนะครับแล้วก็กลับมาที่โคโคมิกด Q ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอตัวของ Abyss Mage ธาตุไฟมาให้รีบละลายเกราะให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะ การวน combo จะวนคล้ายเดิมตลอดเลยนะครับบางครั้งถ้าตัวพลังงานของซูโครสมาไม่ทันก็กด E รอบนึงก่อนก็ได้แล้วค่อยกด Q นะ
姿を見せよ、オーズ。
ฟิชเนี่ยเวลากดเนี่ยครับมันจะสลับรอบกันนะรอบแรกถ้าเรากด E ได้รอบต่อไปเราต้องกด Q หลังจากนั้นรอบต่อไปจะกด Fish ก็จะเป็นการกด E นะครับมันจะวนแบบนี้ตลอดเวลา
ご安心を。
ก็เรื่อยๆครับเราจะสังเกตเห็นว่าการที่เราแช่แข็งมอนแล้วมันมีเอฟเฟกต์นำไฟฟ้าเนี่ยทำให้ตัว damage จากฟองสบู่เนี่ยมันค่อนข้างแรงขึ้นแล้วตัว monster ที่มันมาอยู่กองรวมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของ monster เนี่ยได้รับ damage จากตัวฟองสบู่พร้อมๆกันด้วยนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ปั้นฟิชไว้ เรามีเผยโถ เราใช้เผยโถแทนได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ปั้นอะไรเลยที่เป็นตัวธาตุไฟฟ้า ก็อาจจะไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากเล่นตามผมจริงๆอ่ะ ก็อาจจะให้ลิซ่ามาแบบแปะเล็กน้อยเป็นครั้งคราวก็ได้นะครับ ตัวของโรสเลียยังไงก็ถือหอกเฟลเวเนียสอยู่แล้ว ก็มาช่วยให้ลิซ่าเนี่ยกด ulti ที่มันเป็นท่าไม้ตายของมันที่จะเป็นการปล่อยโคมไฟธาตุไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสามารถช่วยแปะธาตุไฟฟ้าได้เช่นกัน
吸引テスト開始。超拡散
ห้องแรกไม่มีอะไรครับ เล่นเรื่อยๆ คะแนนมันดูเหมือนจะน้อยเนาะ แต่เดี๋ยวห้อง2 เดี๋ยวคะแนนมันจะเยอะขึ้น เพราะว่าตัวเกจชาร์จของเรามันจะเป็นเลเวล4 ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเล่นห้องที่2นะครับ
騒乱の憩い。パーディクト。諦めて。6308式ユニット、安全距離確認。無双の風、黒き翼よ。深海の加護。
ห้องแรกก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ได้ประมาณ 1,700 นะครับเริ่มห้องที่2มานะครับ กดเลยไม่ต้องกด skill อะไรก่อนนะ เคย่า EQ ไป คาซึฮะ EQ นะครับ จริงๆถ้าสมมุติว่าตัวดาบแซกทำงานเราจะกด E ได้อีกรอบแต่อันนี้ซวยนะครับ ไม่ทำงาน หลังจากนั้นก็ให้ซิงฉิวกด QE บาบาร่ามาฮิลเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สลับกลับไปที่เคย่า EQ คาซึฮะ EQE แบบนี้นะครับ รอ cooldown ซิงชิวกด QE อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่เคย่านะครับ กด EQ เราจะไม่ค่อยได้หยิบบาบาร่ามานะ เราจะหยิบบาบาร่าแค่บางช่วง เพราะว่าตัวของบาบาร่ามันทำ damage เดี่ยว แล้วก็ไม่ได้แรงนะครับ มากสุดเราจะเอามา heal เฉยๆ ตัวหลักของเราก็จะเป็นเคย่ากับคาซึฮะนะครับ ก็วนไปเรื่อยๆครับ ulti มาก็กด
こいつはどうだ。行こう。風の赴くままに。風邪ひくなよ。これ。雲が借りなく
ミュージック。
อันนี้ก็ให้บาบาร่าออกมา heal ได้นิดหน่อยนะครับ ulti ซิงฉิวมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกด ulti ซิงฉิวแล้ว อันเนี้ยหลักๆให้เพื่อนๆดูไว้เลยนะครับว่าเราจะเน้นที่เคยะ EQ แล้วก็คาซึฮะ EQE ตามด้วยซิงฉิวกด QE นะครับ ถ้ามีเนาะ ส่วนบาบาร่าเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเลือดมันลดลงก็สามารถหยิบมากด E แล้วก็ตีปกติเล็กน้อยเพื่อ heal ได้ หรือกด Q มินนะกัมปะเตเนะเลือดเต็มเลยก็ได้นะครับในรอบเดียว
風の行く先を雲が借りなく。こいつはどうだ。
雨描きがたし。
みんなを守るからね。よっ。
เรื่อยๆครับ เห็นไหมว่าเวลาเหลือ 30 วิแต้มตอนนี้จะ 4,000 แล้ว
風の赴くままに。もみちが散らま
準備できたかな？
風を知れ。歌よ錦となれ。こいつはどうだ。この瞬間、お雲が借りなく時。風の行く先を、風を知れ。
元気出してよ。
ก็จะจบกันไปนะครับ ก็จะได้แต้มประมาณ 4,500 เนาะ
おとなしく。
ก็ถือว่าไม่แย่เลย แต่ว่าก็ต้องใส่ตัวละครไปเล็กน้อยนะครับ แล้วแต่คอมโบที่เพื่อนๆมีตัวละครอะไรครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเหมือนกันทุกอย่างก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเล่นตัวละคร 2 ตัวในห้องบนห้องล่างตามคอนเทนต์ที่มีใน YouTube ก็ยังได้เลยนะครับ เอาแล้วแต่ความสบายใจ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ skill play ของแต่ละคนเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการเล่นวิจัยผลึกในวันที่ 4 นี้นะครับ ในวันที่ 5 กับวันที่ 6 จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปในช่องของเราได้นะครับ ถ้าชอบหรือมีข้อติชม หรืออยากให้กำลังใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ